หมด เราให้บุญเดอร์พิมพ์ พิมพ์มดมดพิมพ์คนเดียวกัน เราให้บุญ คงไม่ต้องบอกหรอกว่าใช้ยังไง อ้าวอาการเราวันนี้ก็ เหมือนจะดีกว่าเมื่อวานนะ กินปลาหูหมากแล้ว น้ำหนักขึ้นบำรุงดีมาก <laughs> แต่ก็ยังจะกินอีกอยู่นี่
วันนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ น้าหมาบอกหมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
ค่ะ ทำได้วันเดียวสุดท้าย
ทางนี้ ทำกินไหม
ไม่ได้ทำ
เอ้า
ให้ปู่หมดเลย
โอ้
ได้เท่านี้
เหลือแต่กระดูกแล้วสิเหลือแต่กลาง
ค่ะเหลือเหลือดูกเอาไว้ทำน้ำซุปทำอะไร
อืม ดีเลย <laughs> ปลาฤดูนี้มัน มันมีมัน กินแล้ว น้ำหนักขึ้น ก็พออยู่ได้เป็นไปได้ เดินไปเดินมาหาเลาะ เกาะดูนั่นบ้างเขี่ยดูนี่บ้าง เจอบักหอยก็เก็บออกจากต้นไม้ โอ้ มันกินไม่รู้เรื่องหอย คนรู้เรื่องก็เก็บออกนั่นแหละ ถือพระรัตนตรัยให้ปลอดภัยเด้อทุกคน ถือให้ตนเองปลอดภัยให้ได้ มันปลอดภัย ถ้าถือได้จริง คือจะมองเห็นจะเล็งเห็นด้วยตาและมองเห็นด้วยใจ คือมองเห็นด้วยมโนวิญญาณธาตุของตนเอง เรียกว่าตาใน หรือว่า ความรู้ภายใน ไม่ใช่ตาทิพย์นะ คนละเรื่องเลยกับตาทิพย์ อันนี้เป็นเรื่องของมโนวิญญาณธาตุการปรุงแต่งด้วยระบบปัญญาและความ ด้วยระบบปัญญาหรือเรียกว่าความคิด แล้วเราจะรู้สึกว่าปลอดภัย เพราะเรามีที่พึ่ง แบบดีกว่าพ่อแม่ ดีกว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เพราะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่ง ไม่มีเกี่ยงงอนเหมือนพ่อแม่ แต่วางหลักการเอาไว้ให้อย่างดี ไม่ใช่ตามใจของแต่ละคน เข้าสู่หลักการให้ได้แล้วเราจะปลอดภัย หลักการนี้ไม่ใช่หลักการที่ใครเขียนขึ้น เป็นประสบการณ์จริงของพระพุทธเจ้า และผู้ปฏิบัติจริงก็เป็นประสบการณ์จริงของแต่ละองค์แต่ละท่าน ที่เขียนมาไว้ให้พวกเราได้ฟัง เราได้อ่านได้เรียนได้รู้ คือพระอรหันต์ท่านก็ รู้กว้างไกลไม่ใช่น้อยบางองค์รู้ได้ถึงอดีต สี่สิบกัป อนาคต ไม่ใช่ พระอรหันต์รู้ได้เยอะ แต่ปุถุชนหรือพระโสดาสกทาคามีสิทธิ์รู้ได้ไปถึง แปดสิบกัปทั้งอดีตและอนาคตข้างละสี่สิบนู่นน่ะไม่ใช่เล่นนะ ปุถุชนก็รู้ได้ในระดับ แปดสิบกัปเหมือนกัน แต่ความรู้ของพระอริยะ บางองค์ ท่านรู้ได้นับไม่ถ้วน แต่มันก็ไม่จำเป็นจะไปรู้ ความรู้ที่จะให้เรารอดคือรู้พิจารณารู้พิจารณาธาตุและขันธ์หรือรูปและนามมีแค่นี้เอง ทางรอดอยู่นี้อยู่เท่านี้ พิจารณาดูสิว่าอันไหนยั่งยืนในร่างกายเราอันไหนเป็นของเราแล้วเราจะมาคิดว่าเป็นของเรา แล้วเราก็อยากได้นู่นได้นี่มาพอกพูนมันให้มันเป็นของเรา ตัวเรายังไม่เป็นของเราเลยคิดให้ดีนะคำนี้เราเตือนอยู่บ่อยตัวเรายังไม่เป็นของเราเลยดำรงชีพให้ถูกต้อง เป็นสัมมาชีพนับแต่สัมมาทิฏฐิเป็นต้นไปถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิสัมมาชีพก็เกิดขึ้นไม่ได้หรอก มันก็เป็นมิจฉาชีพอยู่ดีนั่นแหละเข้าใจง่ายๆอย่างนี้นะเอาละเตือนแค่นี้
มีคำถามครับปู่
มามา
คำถามจากคนที่ใช้ชื่อว่าสายลมยามเย็นค่ะ ขออนุญาตถามครับ โจรเคราแดงแม้จะฆ่าคน แต่ก็เป็นชาติที่แสนของเขาใช่ไหมครับ
ชาติที่แสนกัปหรือเกินกว่า ไม่ใช่แสนเด้ ชาตินี้นับไม่ถ้วนเลยในหนึ่งกัปนี้ก็นับชาติไม่ถ้วนแล้ว การเวลาศึกษามาแสนกัปไม่ใช่แสนชาติเข้าใจดีๆนะแสนกัปปะเลยแหละแสนกัปอันที่ก้อนหินสูงหนึ่งโยชน์ เทวดาหนึ่งร้อยร้อยปีเทวดาจึงมาทำความสะอาดเล่นสนุกสนานบนนั้นครั้งเดียว หรือห้าร้อยหรือพันปีด้วยซ้ำบางครั้ง หินนั่นน่ะลงถึงพื้นเสมอกับพื้นเมื่อไหร่ จึงถือว่า ใกล้ๆกับแต่ยังไม่ถึงกับด้วยซ้ำเนี่ย นับอย่างนั้นเลยคือจะนับปีนับเดือนไม่ได้นับชาติไม่ได้ ฉะนั้นให้เข้าใจอย่างนี้นะว่า กับ การเวลาที่นับได้ยาก นับด้วยหินสูงหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์เลย แล้วมีเทวดามาปัดร้อยปีหรือพันปีต่อครั้งประมาณนั้นไม่เกินพันปีต่อครั้ง อาจจะสองร้อยสามร้อยปีหรือห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยปีเก้าร้อยปีหรือพันปีประมาณนี้ จะมาปัดกวาดบนนั้นครั้งหนึ่งอาจจะมาทำธุรกรรมอะไรบางอย่าง สมมุติอย่างนี้ ว่างั้นเถอะ แล้วพื้นปฐพีเนี่ยที่หินตั้งอยู่เนี่ยหินนั้นค่อยๆก่อนลงมาเสมอกันเมื่อใดโดยปัดกวาดอย่างว่านั่นแหละ จึงจะใกล้ๆกับแต่ยังไม่เต็มเนี่ย เพราะกัปยังเกินกว่าอีกนิดหน่อยนะ อ่าเข้าใจอย่างนี้นะอ่าพอ เรียนรู้ทราบว่ามันยาวนานแต่กัปหนึ่งเนี่ย มันก็ไม่เท่าสองกัปสองกัปก็ไม่เท่าล้านกัป ล้านกัปก็ไม่เท่านับไม่ถ้วนอนันตรกัปทีนี้ ฉะนั้นให้เรารู้จักว่าเราเกิดแก่เจ็บตายมานี้นับไม่ถ้วน แต่เราไม่รู้เพราะเราไม่ได้เรียนต่อเนื่องเท่านั้นเองเอาละพอเข้าใจ เข้าไม่เข้าศึกษาอย่างนี้ไว้เรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเข้าไป เก้าโมงกว่าแล้ว